ใช้ LSD คู่กับการทำจิตบำบัดนะฮะในพวกซึมเศร้าวิตกกังวล พี ที เอส ดี นะฮะมันช่วยได้ไหมนะฮะซึ่งล่าสุดองค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือ ยู เอส เอฟ ดี เอ นะฮะได้มีการอนุญาตแล้วนะให้มีการทำวิจัยต่อได้นะครับนี้อยู่ในเฟสที่สามของการวิจัยคือการเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพของยานะครับยานี้จะให้บริษัท MindMed เป็นคนทำเรียกว่า เอ็ม เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะก็อยู่ในขั้นตอนของการวิจัยอยู่นะหาโดสที่เหมาะสมในการรักษาโรควิตกกังวลนะครับซึ่งไม่ควรจะเอาไปใช้เองนะฮะในประเทศไทยนะเพราะว่ามันไม่มีการวิจัยรองรับมากนะครับและไม่มีขนาดที่เหมาะสมนะครับทีนี้เวลาที่ใช้นะฮะมันขึ้นกับอารมณ์ของคุณตอนนั้นด้วยขึ้นกับ setting ที่คุณใช้ด้วยว่าปลอดภัยหรือเปล่านะครับมันจะมีผลบางอย่างที่เกิดขึ้นได้หลังจากการใช้ประมาณเจ็ดข้อนะใครตรงกับข้อไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะสั้นๆง่ายว่าข้อหนึ่งข้อสองนะข้อแรกนะฮะคุณอาจจะเกิด bad trip ได้คือคุณกังวลมากๆหวาดระแวงมีเห็นภาพหลอนหูแว่วมาเต็มนะฮะบางทีทำให้คุณเป็น